สวัสดีครับผมสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านนะฮะแล้ววันนี้ก็กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผม แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กับเมนู คอหมูย่างของเรานั่นเองนะครับผมมากับน้ำจิ้มแจ่วนะฮะ วันนี้เหมือนเดิมครับบรรยากาศรอบข้างขาวโพลนเหมือนเดิม ใครไม่รู้นะจุดไฟเผาอะไรไม่รู้อีกแล้วนะฮะอยากจะย้ายไปอยู่บ้านมิสเตอร์เกมสักเดือนสองเดือนจริงๆนะฮะ <laughs> ที่นั่นเขาแบบ ชาวบ้านเขาแบบเกรงใจกันนะฮะแถวนี้เนี่ย ก็เป็นอย่างนี้นะฮะเมื่อกี้ก็คนเมาอาละวาดนะฮะ <laughs> เหนื่อยฮะเหนื่อยแทนตำรวจนะฮะผม เจอแต่อะไรไม่รู้นะฮะ <laughs> เสียงนี้เป็นเสียงเขาซ่อมรถ10 ล้อกันอยู่นะครับผม อันนี้ก็5 โมงกว่าแล้วนะฮะมา เราไป ก่อนไปรับชมคลิปนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะฮะ ไปเราไปชิม คอหมูย่างเราดีกว่า มี เดี๋ยวมีช็อตให้ดูด้วยนะตอนย่างนะครับผม มาวันนี้ก็มีข้าวเหนียวนะฮะ เหมือนเดิม นะฮะ เสียงจริงครับผมไม่ใช้ ตัวแสดงแทนเลยนะฮะ <laughs> ไม่ใช่เอฟเฟกต์ไม่ใช่ตัวแสดงแทนนะเสียงจริงๆนะครับผม <laughs> มา อุ้ย ข้าวเหนียววันนี้ ไม่แฉะไม่แฉะใช้ได้นะฮะมา จิ้มก่อนเลยหนึ่งที น้ำจิ้มแจ่วมันเด็ดจังเลย ครับ ต้องขออภัยในเสียงรบกวนด้วยนะฮะ อาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆนะฮะ <laughs> โอ้โหเยอะมากๆนะ คอหมู1 กิโลนะทุกคน แต่อร่อยกินเปล่าๆก็อร่อยแล้ว ฝีมือใครไม่รู้ ผมต้องพักการถ่ายแป๊บนึงฮะว่าเขาสตาร์ทเครื่องเลื่อยไม้อยู่นะฮะ พอดีน้ำมันหมดนะเรายังกินได้อีกคำหนึ่ง <laughs> ต้องดูไว้ตลอดนะฮะเราสตาร์ทเครื่องเลื่อยไม้ เราจะหยุดทันนะฮะ คือนุ่มมากนะคอหมูย่าง ไม่รู้จะนุ่มยังไงนะทุกคน แตงมันลูกใหญ่ทุกคนกัดทีเดียวไม่ได้ ซ้อมย่างไว้นะครับ จะปีใหม่แล้วทุกคน กับแก้มนะฮะ <laughs> ทุกปีมากินหมูกันจนเบื่อเลยฮะ ปกติแล้วเพื่อนเกมเขาจะหิ้วไก่มาทุกเทศกาลนะฮะ ไม่รู้ชอบอะไรกับเขย่าไก่นะฮะ <laughs> สงสัยปีนี้คงไม่หิ้วไก่มานะปีนี้คงจะหิ้วส้มตำมาครับตำโคราชนะฮะ <laughs> หยอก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 นะฮะ <laughs> ผมต้องรีบปิดคลิปก่อนที่เขาจะสตาร์ทเครื่องเลื่อยไม้นะฮะ อ่ะ เอาเป็นว่า เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปวันนี้นะฮะ อาจจะกินแบบไม่ค่อยได้เต็มที่เท่าไหร่นะทุกคนต้องขออภัยด้วยนะฮะ อ่ะเอาเป็นว่า ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืม กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะฮะ และสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ